สวัสดีค่ะ ประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนกับครูน้องในวันนี้เป็นชั่วโมงแรกที่เราได้เจอกัน เราจะมาเรียนรู้วิธีการทางประวัติศาสตร์กันค่ะ วิธีการทางประวัติศาสตร์มีอยู่ ห้า ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งกำหนดหัวข้อเรื่องที่จะศึกษาค่ะ ขั้นตอนที่สองการรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษร แบ่งเป็นหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองค่ะ หลักฐานชั้นต้นเป็นหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นๆโดยตรง ส่วนหลักฐานชั้นรอง เป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นจากหลักฐานชั้นต้นอีกทีหนึ่งค่ะ ขั้นตอนที่สามการประเมินคุณค่าของหลักฐานค่ะ โดยแบ่งได้เป็นการประเมินคุณค่าภายนอกและการประเมินคุณค่าภายใน การประเมินคุณค่าภายนอกคือประเมินจากรูปร่างลักษณะที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ใช้อะไรต่างๆนะคะ ส่วนการประเมินคุณค่าภายในเราจะต้องดูถึงข้างในเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นบุคคลสถานที่หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่สี่ การวิเคราะห์สังเคราะห์และจัดหมวดหมู่ข้อมูล การวิเคราะห์สังเคราะห์และจัดหมวดหมู่ข้อมูลโดยเราต้องนำข้อมูลหลักฐานที่ได้มาดูว่าเป็นหลักฐานที่แท้จริงหรือไม่ มีจุดมุ่งหมายแอบแฝงอะไรหรือไม่แล้วนำมาจัดหมวดหมู่ที่เข้ากันเข้าด้วยกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ห้า คือการนำข้อมูลที่ได้มาเรียบเรียงและนำเสนอข้อมูลค่ะ โดยการเรียบเรียงนั้นจะต้องเอาข้อมูลที่ผ่านกระบวนการขั้นตอนทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนี้มาร้อยเรียงเข้าด้วยกันและจำลองประวัติศาสตร์ให้เกิดขึ้นโดยนำเสนอให้ตรงประเด็นเป็นขั้นเป็นตอน มีเหตุมีผลและมีข้อมูลสนับสนุนที่น่าเชื่อถือได้ และควรให้ข้อเสนอแนะสำหรับให้ผู้อื่นที่สนใจได้ศึกษาต่อไปค่ะสำหรับใครที่มีข้อข้องใจสงสัยสิ่งใดหรือต้องการทราบรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์ สามารถสืบค้นข้อมูลได้ทางเว็บไซต์ Google ได้เลยค่ะ ส่วนงานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าคือให้นักเรียนทำแผนผังแสดงวิธีการทางประวัติศาสตร์ โดยใช้รูปแบบที่เหมาะสมและตกแต่งให้สวยงาม โดยขอเสนอให้เป็นในรูปของที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือจะเป็นเครื่องใช้โบราณก็ได้ค่ะค่ะ ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวในอดีตที่เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้ ดังนั้นปัจจุบันเราควรทำความดีเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ที่ดีต่อไปในอนาคตค่ะ สวัสดีค่ะ